ແລ້ວເຮົາຊິພາພີ່ຊິພານ້ອງໝົດທຸກຄົນກິນນຳກັນເນາະນີ້ເນາະ. ເສຍດາຍມັນເລັກຫາງານເລີຍ ບ່ອນໃດອັນນ່າໄຟໄໝ້ຫຼາຍເຮົາບໍ່ກິນເນາະ. ກ່າວທັກທາຍສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ AB กำพร้าล่าหุ ແລ້ວເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ກ່ອນອື່ນໝົດກໍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເຖິງ ກໍຂອບໃຈ FC ຫຼາຍໆຄົນທີ່ເປັນອັນນ່າກຳລັງໃຈໃຫ້ AB ມີແຮງສູ້ຕໍ່ໄປເນາະ. ກໍມື້ນີ້ກໍຂ້າພະເຈົ້າ AB ຊິມາເລີ່ມເຮັດຄລິບແບບເປັນປົກກະຕິລອງເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່າ FC ຫຼາຍໆຄົນກໍບອກວ່າ ແນວໃດກໍອັນນ່າໃຫ້ AB ນີ້ສູ້ ສູ້ຊົນ ທຸກບັນຫາມີທາງອອກເນາະ. ກໍອັນນີ້ກໍ AB ກໍເຊື່ອໝັ້ນວ່າທຸກບັນຫາມີທາງອອກແທ້ໆ. ກໍກ່ອນອື່ນໝົດຂໍໃຈໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ທັງ FC ໝົດທຸກຄົນຕຶງເນາະ. ກໍມື້ນີ້ກໍເຮົາມີເມນູເລັກໆນ້ອຍໆທີ່ມາສູ່ພີ່ນ້ອງກິນເນາະ. ເອົາ ກ່ອນອື່ນໝົດ ກ່ອນຊິໄປເບິ່ງກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ໃຫ້ AB ກາງຜາມີແຮງສູ້ຕໍ່ໄປເດີ. ເອົາ ໄປເບິ່ງກັນເລີຍເຮົາ. ໂອເຄ ທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ກໍຄືອັນນ່າ ໜັງໝູ ຫຼືວ່າຫົວໝູ ໜ້າກາກໝູນີ້ເນາະ ເຮົາໄດ້ມາເປັນຊຸດເລີຍນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ແລ້ວເຮົາຊິພາພີ່ຊິພານ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນກິນນຳກັນເນາະນີ້ເນາະ. ໂອເຄ ເອົາ ບັດນີ້ເຮົາເລີ່ມໄປຕຽງໃສ່ເກືອແປ້ງນົວເນາະ. ເຮົາຊິປີ້ງແບບບາງໆ ຊິປີ້ງແບບສະໄຕລາຫູ ແບບແຕ່ກີ້ເຂົາປີ້ງມາເນາະ ແບບເຮົາປີ້ງແບບບາງໆນີ້ແຫຼະ ແບບວ່າບໍ່ໃສ່ຊູລົດ ບໍ່ໃສ່ຫຍັງ ໃສ່ແຕ່ເກືອ ຫຼືວ່າແປ້ງນົວປະມານນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ແລ້ວກໍໄປປີ້ງໃສ່ເຕົາໄຟເລີຍ ໄປ ເຮົາເຊື່ອກັນທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອເຄ ທ່ານຜູ້ຊົມ ດຽວນີ້ເຮົາກໍເອົາໝູ ເອົາໜັງໝູ ຫຼືວ່າເອົາຫົວໝູນີ້ເນາະ ເຮົາໄປລ້າງດີໆແລ້ວ ລ້າງນີ້ ບັດນີ້ເຮົາຊິປະສົມໃສ່ເກືອແປ້ງນົວແບບສະໄຕບາງໆຂອງ AB ນີ້ເນາະ. ນີ້ເອົາເກືອ ອັນນີ້ຄືແປ້ງນົວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ແຕ່ວ່າ FC ຫຼາຍຄົນຈະຖາມຫາວ່າແປ້ງນົວບໍ່ຕ້ອງກິນຫຼາຍແບບຜົງໂລນຄືແບບນີ້ນະ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ນີ້
ພາສາໄທ
ພາກັນກິນມາແຕ່ດົນແລ້ວເນາະ
ເຂົາເອີ້ນວ່າຊູລົດນັ້ນນະ.
ໂອເຄ
ເກືອ
ບັດນີ້ເຮົາເອົາເກືອໃສ່ເຖິງທ່ານຜູ້ຊົມ ເກືອໃສ່ ຄົນໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນເນາະ.
โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เฮาก็เอาเกลือแป้งนัวมาหยังใส่หมดแล้วเนาะ นี่หน้าตามันสิออกมาเป็นคือแบบนี้ท่านผู้ชม นี่ ว้ายยายาเนาะ บัดนี้เฮาเอาตอกมักมาปิ้งเลย ปิ้งใส่เตาไฟฮ้อนๆ เนาะ ปิ้งแบบอยู่ป่าอยู่ คือแบบนี้มันอาจจะแซ่บเด้ท่านผู้ชม แซ่บหอมแบบบรรยากาศแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ ถือว่าโอเคเด้ สุดยอด บ่ให้เรื่องปรารถนาได้เลย <laughs> โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วเนาะ บัดนี้เฮาสิมาปิ้งนี่ ปิ้งสู่ มื้อนี้ดีเจเจมฝาหม้อก็มาเนาะ คือเก่า สิปิ้งสู่ดีเจเจมฝาหม้อกินเลยท่านผู้ชม
เบิ่งเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สุกแล้วเนาะ
โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เฮาก็ปิ้งมาประมาณอันน่ะ 30 ปลายนาทีแล้วเนาะ เบิ่งก็คือว่าน่าจะสิสุกแล้วแหละ โอเค บัดนี้เฮาเริ่มกินเลยเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเมื่อในให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งเนื้อ เนื้อเหลืองๆ แบบอันน่ะ มะเร็งถางหาหน่อยหนึ่งท่านผู้ชม แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ก็สุกแล้วเนาะนี่ หน้าตาสิเป็นคือแบบนี้ เสียดายมะเร็งถางหาหน่อยหนึ่ง แต่ก็บ่ได้อันน่ะ ไฟไหม้หลายเฮาก็บ่กินเนาะ อย่างเป็นอันน่ะ เป็นโรคเป็นลาวเนาะ โอเค บัดนี้ไปเฮาไปกินอยู่บางจักสถานที่ดีๆ แล้วกินเลยท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม ถือว่าแล้วแล้วเนาะ บัดนี้เฮาเลยมากินเลย บัดนี้เฮา อายา ความแซ่บสุดแหละท่านผู้ชมเอ้ย ก่อนอื่นหมดก็ขอแก่ FC หมดสุขุสุขคนเนาะ ที่เฮ็ดให้ AB นี่มีแฮงสู้ชนต่อไปเนาะ นี่ ปู๊ ความสิแซ่บคักขนาดท่านผู้ชม แล้วก็มีแจ่ว แจ่วสามรสเนาะนี่เนาะ แจ่วสามรส เพราะว่าแจ่วสามรสนี่ก็ไผก็ฮู้หมดแล้ว มีหมากนาว มีหมากเผ็ด ผักหอม ผักเทียมอยู่นำกันนี่หมดเลยท่านผู้ชม โอเค บัดนี้ AB ลองกินเบิ่งกันเนาะ AB ลองกินเบิ่งกัน มันสิแซ่บขนาดไหนท่านผู้ชม นี่ นี่ท่านผู้ชม แซ่บ แซ่บ เนื้อ ท่านผู้ชม ดึงเดี๋ยวนี้เขามีมื้อนี้เขามีแขกฮักเซิงเนาะ คือดีเจเจนฝาหม้อที่มาแบบหัวนะ ทาง AB นี่แบบสุขภาพจิตใจแบบอ่อนแอ แล้วก็เรายังมาลิ้นหาถึงมื้อที่สองท่านผู้ชม มาเข้ามาน้องชาย
โอ้ย คิดว่า
สบายดีก่อนเนี่ย
สบายดีเนาะ คิดว่าลืมกันแล้วเหรอ <laughs> เอาเบียร์มีดเนาะ
มีดปะใส่เมื่อกี้นี่ ท่านผู้ชม ลืมมีดแปะใส่ลง
มีดเอาเป้าใส่แล้ววะ
เรามีข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้อท่านผู้ชม มาไว้น้องชาย โอ้ อดบ่ไหวแล้วท่านผู้ชม อดบ่ไหวแล้ว มันแซ่บโพด มันสิหมดย้อนแล้ว
เอา เอา
โอเค
เอาท่านผู้ชม
กินเลยนะบัดนี้เนาะ ก่อนอื่นหมดนี่เฮาลองปลาไข่อาณา ทางน้องชายดีเจเจนฝาหม้อกินเบิ่งก่อนท่านผู้ชม นี่เฮากินจมูกมาเลยเนาะ นี่ มีข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินป้าคักสุดท่านผู้ชม กับแจ่ว
คือว่าแจ่วคลิปนี้
สามรส
คือคลิปนี้เลยเฮาดีเจมจะมาฝอยเนาะ นี่ให้อาณา AB กำพร้าเว้าเลยเนาะ ว่าเฮาถ่ายเป็นสองคลิป ก็ฝากไปติดตาม AB กำพร้าเนี่ย
โอเค นั่นแหละ เดี๋ยวเอาลองชิมเบิ่งหน่อย
โอ้ย เบิ่ง
โอเค เอาเรื่องกินไป มาเด้อ FC คนใดที่ได้เข้ามาเบิ่งแล้ว กินข้าวนำสองคนเฮานี่เนาะ มาเลย
กินข้าวนำสองอ้ายน้องเฮาเนี่ย
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ สุก เนื้อดีสุดข้าวเหนียวนี่ก่อน
บรรยากาศดีเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนเนาะ
ลองกินใบหูเบิ่งก่อน
ใบหูน่าจะคักนะเบิ่ง เบิ่งท่านผู้ชม นี่ใบหูเนาะนี่นะ
โคตรได้โคตรแซ่บท่านผู้ชมเอ้ย
ฟังเสียงมันก็ฮู้
แซ่บ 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 แซ่บ
มื้อหน้าหาปลาปิ้งแคมน้ำเนาะ ถ่ายมันคักเลย แต่วันนี้ปิ้งน้ำหมูก่อน
ก็ก่อนอื่นแม่ก็ขอขอบใจ FC หมดสุขุมสุขคนถึงเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ที่ให้กำลังใจดิ
ที่ให้กำลังใจ AB มีแฮงสู้ ผ่านไปแบกนักมือนักบ้างผ่านไปไหนเนาะ แต่ว่าบางหาที่ AB ตัวอื่นนี่เนี่ยมัน เป็น เรื่องโหดหายสุด ท่านผู้ชมอานาเคยหูจักคำว่าอานาหนี้นรบกบ่ คือเดียวกันนั้นอันนั้นเลยเนาะแบบเขาเจ้ากดดังเขานี่เนาะ
เอาไว้
ว่ามันถอดกันนดที่เขาไปถอกดอกเบี้ยเนาะถึงบ่บอกเถอะเนาะท่านผู้ชมเนาะเรื่องหนี้สินธนาคารอะเนาะแต่ว่าเงินดอกเบี้ยที่ไปใช้ยังบ่มีเถอะท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้บนนี้แซ่บบนหูมันน่ะท่านผู้ชม เชี่ย นี่โอ้ เดี๋ยวมันฮ้อนเนี่ยซกกอกนี่ นี่อ๋อมีอายออกอีก บนนี้มันเป็นอะไรเอ็นมันเนาะ เห็นไหม เอา ชิมมึง นี่
แต่ว่า อยู่บ้านจมูกนี่มันกอกตายท่านผู้ชม มันกอกแห้งที่สุด เป็นไงแบก อาณาวิธีปิ้งแบกคือแบกอาณาสไตล์แบบลาหูแบบหรือว่าสไตล์แบบบ้างๆนะบ่ใส่เครื่องเทศไม่อย่างไรเด้
มันแซ่บ มีความแซ่บไหมโจม
ยอด เบิ่งสีหน้า AB ดีขึ้นด้วยหนึ่งบ่ท่านผู้ชม คือจะบ่นักคือมื้อวานนี่เนาะ
มาผู้ใดที่เข้ามากะยังมากินนำกัน <laughs> คันกินได้ก็ออกกล้องมาเลย
โอเคท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะก็ขอนาง FC หมดทุกผู้ทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ได้เนาะนั่นได้ก็ขอนางพี่น้อง FC หมดทุกผู้ทุกคนอย่าทิ้งอย่าปะ AB kamphalarhu เด้อเพื่อให้มี AB กำพร้ามีชีวิตอยู่ต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย เจอกันในคลิปต่อๆไปเนาะ